อุ๊ย สวัสดีค่ะ มาพอดีเลย ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Study Corner มุมเรียนรู้สู่โลกกว้าง รายการ Edutainment ของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่จะพาไปบุกทุกมุมความรู้ที่น่าสนใจ จากเพื่อนๆ และคุณครูคนเก่งในโรงเรียนเอกชนชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะเบเบ้ก็ยังคงอยู่ที่โรงเรียนแย้มสะอาดรังสิตแห่งนี้นี่เองค่ะ ซึ่งขอบอกนะคะ โรงเรียนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่มุมความรู้อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ายังมีมุมความอร่อยอีกด้วยค่ะ ที่เห็นข้างหน้าเบเบ้นะคะ ก็คือถั่วแปบนั่นเอง เมื่อสักครู่นี้แอบทานไปหลายชิ้นมากเลยค่ะ ขอบอกว่าอร่อยสุดๆ ฝีมือของน้องๆ โรงเรียนแย้มสะอาดค่ะ ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้มาจากคุณครูภูมิปัญญาค่ะแหมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณครูภูมิปัญญาคือใคร เดี๋ยวตามเบเบ้มาชมกันเลยค่ะ
อยากฟังไหม
ค่ะ
อยากฟังต้องนั่งให้เรียบร้อย
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครูปริชาติใช่ไหมคะ
โอ้สวัสดีค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะเบเบ้ติดใจขนมไทยอร่อยๆอย่างถั่วแปบนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะขอลองทำดูบ้าง
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามาถูกห้องหรือเปล่าคะ
มาถูกห้องค่ะ
ห้องนี้เลยนะคะ
ค่ะห้องนี้คือห้อง cooking ค่ะ
อ๋อ ห้อง cooking แล้วคุณครูพาเป็นคนสอนเองเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะครูปาเนี่ยจะเชิญครูภูมิปัญญามาสอน
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณครูป้าปิน
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
และตอนนี้นะคะเบเบ้ก็อยู่กับคุณครูภูมิปัญญาของเราในวันนี้แล้วค่ะ เอาเป็นว่าเบเบ้ขอสมัครเป็นลูกศิษย์เลยนะคะวันนี้
ค่ะยินดีนะคะยินดีค่ะ
<laughs> สงสัยมากเลยค่ะคำถามแรกเลยละกัน อยากทราบว่าทำไมโรงเรียนนี้ถึงจะต้องมีการสอนโดยการใช้คุณครูภูมิปัญญาด้วยคะ
อ๋อครูปัญญาคือคนที่อยู่ในชุมชนนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นอดีตข้าราชการครูค่ะ
อืม
ที่ได้รับความรู้และเสียดายความรู้ตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยรวบรวม สมาชิกกลุ่มที่มีความสามารถหลากหลายนะคะ
ค่ะ ก็คือรวมกลุ่มกันเพราะคุณครูเคยเป็นคุณครูมาก่อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้ยดีจังเลยค่ะ แล้วหลักสูตรของการเรียนการสอนโดยการใช้คุณครูภูมิปัญญาล่ะคะ
หลักสูตรปีนี้นะคะเราก็จะตามความต้องการของเด็ก
ค่ะ
เด็กมีความสุขในการเรียนผู้ให้มีความสุขในการให้ก็จะเป็นชมรมนะคะ
ค่ะ
ตามความต้องการเด็กก็สมัครคือ ชมรมอาหารคาวหวานนะคะ
อา
ชมรมดอกไม้ประดิษฐ์นะคะชมรมของชำร่วยนะคะแล้วก็ร้อยลูกปัด
อืม ค่ะ
ซึ่งเมื่อเรียนรู้แล้วเด็กต้องทำได้นะคะ ทำจำหน่ายได้นะคะมีรายได้ของตัวเองเพื่อเป็นการปลูกฝังการช่วยเหลือตัวเองของเด็ก
ค่ะถ้างั้นเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะ เริ่มแรกเลยค่ะอัญชันกับ กะทิ
และตอนนี้นะคะเราจะมาถามความรู้สึกของน้องๆกันบ้างนะคะ ว่าเรียนกับคุณครูภูมิปัญญาแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ น้องไม้
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างลูกได้อะไรจากการที่เรียนกับคุณครูภูมิปัญญาบ้าง
สนุกค่ะ แล้วก็ได้สามารถนำไปทำที่บ้านได้
แล้วหนูเคยเอากลับไปทำที่บ้านไหมคะ
เคยค่ะ
เราให้ที่บ้านทานไหมคะ
ให้ค่ะ
เขาว่ายังไงกันบ้าง
คุณแม่บอกว่าอร่อย
คุณแม่บอกว่าอร่อย <laughs> และตอนนี้เบเบ้ก็อยู่กับน้องใบมอนค่ะ น้องใบมอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เรียนในห้องกับคุณครูภูมิปัญญารู้สึกยังไง
คุณครูสอนง่ายแล้วก็เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายด้วย แล้วโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูก
เชฟค่ะ
อยากเป็นเชฟเหรอ
ค่ะ
ทำเป็นเชฟเพื่ออะไรคะ
ทำให้พ่อแม่กินแล้วก็อยากทำอาหารเก่ง
โอ้โห มาบุกมุมเรียนรู้วันนี้นะคะ ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งความอิ่มอร่อยจริงๆเลยล่ะค่ะ โอกาสหน้าถ้ามาอีกนะคะ ขอสัญญาเลยจะขอสมัครเป็นลูกศิษย์ของคุณครูภูมิปัญญาอีกแน่นอนนะคะ ต้องขอขอบคุณโรงเรียนยามสะอาดรังสิตมากๆเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เราได้มาเรียนรู้กันค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ พี่นนท์ของเราจะพาเราไปบุกมุมเรียนรู้ที่โรงเรียนไหน ติดตามกันให้ได้นะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันได้ใหม่นะคะกับรายการ Study Corner มุมเรียนรู้สู่โลกกว้าง ทางช่อง TruePlookpanya โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม True Vision 9 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะเด็กๆ